ไอ้มันจะวอลกันนะเว้ยโกดังเก็บเครื่องบินไอแลนด์
กอโหล
ไอแลนด์เหรอ
ไอ้กูมีดิสไอแลนด์อยู่นะ
เปิดตัดเน็ต
โดมสาม
มามา
โอ้
ตีมอยู่ไหนอะเพื่อน
คนเนี่ย
กอโหล
พวกมึงทำรุ่นใหญ่ปะ
รุ่นใหญ่พ่อมึงอ่ะกูใหญ่กว่าพ่อมึงอีก
เหี้ยมึงมาเบียวสัตว์
กูใหญ่กว่าพ่อมึงอีกไอ้เหี้ยสองรุ่นใหญ่อะไรพ่อมึงยังเลียแข้งเลียขากูอยู่เลย
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วมันตี
ช่วยกูดิช่วยกูดิ
เพื่อนคนเพื่อนไม่ค่อยดีอ่ะ
ไอ้เล่นปืนได้ปะเนี่ยเล่นปืนได้ปะเนี่ยตี
เล่นไปเลย
ได้ได้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยกูลุม
เบอร์ควยเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยพี่สเปิร์มไอ้เหี้ย
โอ้ยเยอะจัดไอ้เหี้ยไปเอามาจากไหนเนี่ย
โอ้ไอ้กูโคตรก๊อตไอ้สัตว์
พี่สเปิร์มมันข้างเหี้ยแล้วนะดับมันหน่อยเด็กสักคน
ไอ้เหี้ยกูช่วยเพื่อนกูอยู่เนี่ยเต็มเลย
ช่วยเหี้ยมาตีกู
ใช้ปืนดีกว่ากู
มาจีไม่ทิ้งกัน แต่เฮียเอิร์ธหนีตัวแรก
ให้กูอยู่นี่ให้กูยิงคนไหนอะไอ้สูทดำเหรอ
ไม่รู้ว่ามันมั่วหมดอ่ะ
กูยิงหมดอะ
ไอ้นี่กูอันนี้กูนะกูหน้ากากขาวอ่ะ
ถอดเส้นนี่ใครใช่พวกเราปะ
ซอมบี้ข้างคนข้างเว้ย
โคตรนัว
นี่แหละคนข้าง
ฉันอยู่ไหนวะเพื่อน
ไอ้ที่นี่ข้างกู
ฮะ
กูโดนข้างบนกูโดน
มามา
ไม่ไม่เยอะจริงไม่เยอะ
ร้อยเมตร
เลยกูโดน
ยังไม่ได้เข้าเกม
ลองลองสวยพี่จัดพี่จัดซ้ำซ้ำเลยยิงกดอยู่
อะไร
อันนี้ใครนี่เพื่อนเราวะ
นี่ไง
เอาพี่จัดตีกูทำไมพี่
โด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 
เฮ้ยโทษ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 
ไอ้ไอ้ไอ้ตีบอกแก๊งเราถอดเสื้อหมดดิจะได้จำมือหน้าเนี่ย
เนี่ยส่งเออะ
กูติดตัวส่งเออ่ะ
เนี่ยกูยิงไอ้เหี้ยสองตัวอยู่เนี่ย สกัดไว้อยู่เนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปซ้ำให้เดี๋ยวกูไปซ้ำให้แป๊บนึง
สามเลยสามร้อยเลยไอ้เหี้ยนั้นออกเฮ้ยมีออกมีออกคนหนึ่งมีออกไปคนหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
เดี๋ยวดิ
โดมห้าโดมห้า
โดมสาม
ตียิงกดเข้ามาเลยตีตีกดเข้ามาเลยเพื่อน
เออ
เออโดมโดมห้ามันมันไอ้นี่กันอยู่มันด่ากันอยู่นะไม่โดมห้า ไปปะ
เอาเว้ย
นี่ไอ้สัตว์
เอาเว้ย
เบียว
ยิงกูเนี่ย
เอาไอ้ไนท์เหรอ
เออกูเอง
เอาเหรอโทษเพื่อน
เอาไอ้ไนท์มาเหรอ
กูมาตั้งนานละ
ไอ้ตีพ่อมึงโดนกูไอ้ตีโดน
กูเต็มเลยไอ้สัตว์
แตกกูมาแล้วตัว
เดี๋ยวจริง
เราก็มีเรากลัวอะไรล่ะเพื่อน
แล้วมึงดูแก๊งเราในดีโคตรเยอะไอ้เหี้ยแต่ออนกันไม่ถึงสิบคนยึดเป็ด
ฉันออกไง
ไอ้ตีเมื่อกี้เด็กช่างมันโพสทวิตด้วยว่าอยากโดนอยู่ตรงไอ้นั่นอ่ะอยู่ตรงไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทีละเคสแล้วกันไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เยอะจัดไอ้เหี้ย
ไปอุ้มเพื่อนกู
อุ้ยไอ้เหี้ยกูยิงสเปิร์ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีดีกูจะได้ปั๊มยา มึงดิช็อกดิช็อกดิสัตว์ช็อกดิ
เฮ้ยมันจะเอากูมันจะเอากู
ป่วย
กูกด
เอากูเว้ยไอ้จอนไอ้จอนโดนอุ้มไอ้จอนโดนอุ้ม
ตีอะดิตีนี่ไปกูตีให้อยู่
ช็อกดิสัตว์
สวยสวยสวย
เพื่อนสวยเว้ย
เออแล้วไม่เออแล้วว่าไม่เออแล้วดู
มันจะเอากูเนี่ย
เอาหัวเอาฟ้าเอาเหรอตียิงมาดิยิงมาดิเพื่อนกดให้อยู่น่ะ
เนี่ยไอ้ตัวมันจะมีตัวขึ้นมาหากูเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตีกูมาแล้วตียิงยิงตีไหม
นี่ไงครัวเลยอ่ะเออกูโดนกูโดนทัวร์ลง
เฮ้ยกูตามไม่อยู่ตีกูตามไม่อยู่ตีกูไม่อยู่
โดนทัวร์ลงไม่กลัวเลยอ่ะเฮ้ยดักมันมีคนดักกู
เอ้ยกูมาช่วยแล้วจอร์ดหลบหลบ
สะพายกระเป๋าหลุยเพื่อนเพื่อนเราปะสะพายกระเป๋าหลุย
จอร์ดหลบ จอร์ดหลบ
โอ้
สบาย
อะไรอ่ะ
กระเป๋าหลุยเพื่อนเราใช่ปะ
มันอุ้มกูไปแล้วมันอุ้มกูไปแล้ว
ตีด้วยตีมันอยู่ไหนเพื่อน
เนี่ยกูอยู่นี่ไงข้างบนเนี่ย
โอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพวกโคตรเยอะเลยมันไม่ใช่พวกหรอกไอ้เหี้ยมันมาช่วยกันเฉยมันโดนมันโดนเราเลื้อนไง
เกลียดมึงทั้งประเทศมั้งกูว่าไอ้เหี้ยลวงลวงลวงทำเลย
อุ้ยเอาเอาเอาอะไรวะเอา
ลุงตีโดนทัวร์ลงนะฮะตรงนี้
เอาเอามันบอกเราอย่ายิงไอ้เหี้ย
นี่ใครเนี่ยมึงปะเออ
กูโดนลุมเพื่อนมาช่วยกูดิ
ตายแล้วตายแล้ว
กูโดนกูโดนเขาหลังไอ้เหี้ย
กูมาแล้วจอร์ดมาช่วยมึงแล้ว แตก
โดนโดนโดน
แตก แตก
เว้ยเหี้ยไม่ได้เก่ง
นัวทุกวันเลยเย็ดเป็ด
โดดมึงเยอะไอ้ตี
ฮะ
เอายิงกูทำไมเนี่ย
เอาโทษพี่
อาโมจินเยลอาโมจินเยล
เอ้ยมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อยตัวปักแซบอยู่นะตัวปักแซบ
อาโมจินเยล
ทำไม่โดน
อาโมจินเยล
ไหนไอ้คุย
โอ้เจ็บอะอ่ะโอ้
ไอ้ยังมึงซ้ำมันไม่โดนแต่มึงซ้ำกูตายคืออะไรไหน
มึงโง่ไงเอาหัวมารับไม้กูยิงไม่ตีเออ
นี่ไงไอ้สัตว์
แต่ยากชิบหายที่นี่
กูตีกูกูอันนี้กูอันนี้กูอันนี้
อันนี้มึงใช่ปะ
ไอ้ไอ้นี่ใช่ใช่เพื่อนเราปะไอ้หัวทองเนี่ย
หัวทองไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่
ช่วยกูดิน้องเนี่ยกูโดนกูโดน
แก๊งเราทรงเอเว้ยแก๊งเราทรงเอมเข้าใจปะ
ไอ้ตีเด็กช่างมันเด็กช่างมันโพสใหญ่เลยตีไปปะ
มันบอกว่าอะไรอ่ะ
ไปเลยปะปะตัวสนุกตัวสนุกไปปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกให้ผู้มันอยู่ก่อนดิ
ได้ได้ได้
บอกให้ผู้ผู้มันอยู่ก่อน
พี่เส้นข้าวมาอย่างไหนพี่
บอกให้พวกมันหยุดดิ
สไปเพื่อนหยุดก่อนเพื่อน
เพื่อนคุยเลยน้องไอ้สัตว์
พอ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 เพื่อนพอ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 
ไปไปไหนเพื่อนไปไหนไปไหน
ตัวสนุกตัวสนุกไปตีเด็กช่างต่อ
ตรงไหนอ่ะ
พอคอนเทนต์นะเพื่อนคอนเทนต์นะเว้ยคอนเทนต์เฉย
ตัวสนุกพี่พี่ตีพี่ตีตัวสนุกพี่ไปแล้ว
ไอ้พอเพื่อนพอเพื่อนพอเพื่อนคอนเทนต์เว้ยเพื่อนพอพอพอ
โดนสนุกจ้า
ตัวสนุกตัวสนุกตัวสนุก
เดี๋ยวกูจะไปโต๊ะนุกกัน
ไปเลยไปเลยกูบ้าก่อนแล้วกูมาเปิดก่อนนะ
ใครถาม
เนี่ยเต็มเลย
ตัวร้ายมาแล้ว
กูบอกพ่อมึงอ่ะใครถามเฮียอะไรอ่ะ
พ่อกูไม่ได้ฟัง
กูบอกพ่อมึงอ่ะกูคุยกับพ่อมึงอยู่ไม่รู้เรื่องหรอไอ้แค่แก่
กูตัวร้ายตัวเหลือ
กูเลยอ่ะกูเลยอ่ะเฮ้ยกูโดนหรือกูโดน
ใครแปลงร่างเป็นเด็กวะ
แล้วกูโดนมาดิเหี้ยควายวิ่งไล่ตามกูเดียช่วยกูก่อนเลย
โอ้ย
กูอยู่โต๊ะสนุกเนี่ยเฮีย
มาถามใครถามพ่อมึงยังเลียแข้งเลียขากูอยู่เลยมึงยืมตังค์กูเนี่ยพ่อมึงอ่ะ
อะไรอะคุยอะไร
เหี้ยดิวันนี้
พ่อมึงอ่ะยืมตังค์กูเนี่ยไอ้สัส
อะไรอะคุยอะไร
เดี๋ยวกูเอาแม่มึงไถ่ดอกเลยนะไอ้เหี้ย
ขี้อ้วน
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาแม่มึงก่อนนะแม่มึงติดค้างหนี้กูอยู่
มาดิมาดิ
เด็กมันยิงเด็กมันยิง
ไหนอะตัวนุกอะ
เนี่ย
มาดิตัวสนุกเนี่ยนัวอยู่เนี่ย
ที่ที่จะตีเด็กช่างอ่ะ
ตายได้
อุ้ยกูโดนสเปิร์มเลย
หลบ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 
ตีเด็กช่าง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 
เออให้กูกู
ไม่เกี่ยวนะ
ไอ้ใครใส่สู
ตีเด็กได้กูตีเด็กได้
เอาพี่เซนน่ะเนี่ย
อ่ะกูแจ้ง
อีที่ขายยกมือ
เส้นใหญ่เหรอสัตว์เอาเส้นใหญ่เหรอฮะ
ไอเด็กที่นี่ใครไอเด็กที่นี่ใครเนี่ย
กูไม่รู้
นี่ไงยิงแม่งเลยสัตว์
เรียบร้อยเอาพี่เซนจะแจ้งกันทำไมอ่ะ
ใครวะมันขี้แงจังวะมันขี้แงจังวะ
เขาจะฟ้องพ่อแม่กันแล้วอ่ะ
ขอโทษนะครับ
เอาเด็กช่างไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะแป๊บนึงกูแต่งตัวใหม่อ่ะ
ใครสนใจรับรับรุ่นวาร์ปมาเย้ได้ไปไปไปรับรุ่นดิรับรุ่นดิยอดเข่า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 
ไอไอดีมึงไอดีละไอดีละ
ห้าหกหก
เฟี้ยวไอ้เด็ก
ฮัลโหลครับพี่ผมผมมารับรุ่นครับพี่ผมมารับรุ่นครับพี่ชาย
เฟี้ยวมึง
พี่ครับมีใครเบียร์พ่อแม่ลูกไหมครับ ผมรับครับ
ผมมารับรุ่นครับผมมารับรุ่นอ่ะไอคนไหนอะ
ผมอยากเข้าครับ ผมอยากเข้า
ไอ้ตีมอยู่ด้านล่างตีมอยู่ด้านล่างตีมอยู่ด้านล่าง
นี่ไงสัตว์ยิงล่วงเลยคุย
ซ้ำซ้ำอยู่อย่ายิงตีซ้ำอยู่
ซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำไอหายเลยครับหายเลย
รับเลย
ไหนรับรุ่นรับรุ่นคุยอะไรไอสัตว์อยู่ไหนเหี้ย
เออ พิมพ์ดิพิมพ์ด่าในทวีตดิพิมพ์ด่าในทวีตดิ
รับรุ่นนี้ยังหมา
เดี๋ยวมันตกเขา
แม่งรับรุ่นจริงไปไหนคุย
บอกดิบอกดิแก๊งรายการบอกดูสถาบัน
มากันเต็มเลยใครเนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงใครเนี่ย
ไม่การพ่อดูสถาบัน
พี่เซนเข้ามาอย่างไหนพี่
เดี๋ยวพอก่อนพอก่อน
เข้ามาตั้งนานแล้ว
พอก่อนพอก่อน
พอจะมีทุนให้ผมไปต่อไหมครับ
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวพอก่อน
รับลูกครับมีใครเบียร์พ่อแม่ลูกไหม
ไม่มีหรอกพวกผมยิงหมดอะไอ้พวกเบียวพ่อแม่ลูกอะ
รวมรวมกันที่โต๊ะโต๊ะนี่ก็ได้เรามารวมกันถ่ายรูปนะมา
ไอตีจะไปดูวอลปะ
ก็รอ ตีนมา
ไปไป
ตีไปดูวอลปะโกดังเครื่องบินตอนเนี้ยมันจะวอนไอไอแลนด์กับไอไอแลนด์กับเสื้อดำ
เอาเดี๋ยวกูตีไอแลนด์ทำไมอะเดี๋ยวกูไปเลย
ไปปะไปปะดูว่าไปเลยไปเลยตอนเนี้ย
สนใจรุ่นไหมไปเด้ไปดิห้าสี่สาม
ฮาวาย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 
มันจะวอแก๊งกันแล้วเนี่ย
ฮัลโหลพี่พี่ครับผมรับรุ่นครับผมอยากเข้าแก๊งครับพี่ชาย
ไอตีกูไอตีกู
ผมรับรุ่นครับพี่ชาย
มาอยู่โกดังเครื่องบินนะ
รับรุ่นครับ รับรุ่นครับพี่ชาย
ตีกูมาอยู่โกดังเครื่องบิน
ได้ ได้แหวนรุ่นไหมพี่
รุ่น
ได้ได้แหวนรุ่นป่ะพี่ได้แหวนรุ่นป่ะ
ขอเตะอกก่อน
ไอตีกูรออยู่โกดังเครื่องบินนะ
โอ้โหเตะอกเหรอเดี๋ยวกูขอเตะหน้ามึงนะไอ้สัตว์
มึงถักโชว์กูดิ
กูขอกูขอเตะหน้ามึงทีดิ
ไม่ได้
มึงถักโชว์กูไอ้สัตว์อย่ายิ้มมึงอย่ายิ้ม
ผมไหมพี่
ผมมีผมมีผมมี
ไหนมีมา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 
แต่มึงเอาแม่งมาขัดดอกกูนะเดี๋ยวกูให้
เจ็ด สามสองเจ็ดสามสองเด้งหน่อยตีเจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
เดี๋ยวกูดึงเดี๋ยวกูดึงขอดึง
มาเว้ยไอเซนกูรันวงการเว้ย
ครับเด็กช่าง
ปล่อยเลยปล่อยเลยน้องปล่อยเลย
โอเคฮะ
ไปไปโจเจอเจอกันที่โกดังเครื่องบินนะถ้าใครจะตามมา
โอเคฮะ
กูช่วยกูดิกูกูอยู่กูดังก็มีกูตบไอ้โง่ที่ไหนไม่รู้เนี่ยมาดีมาดิ
ไปเลยโกดัง
เยี่ยมันหมุนใหญ่เลย
ใช่ไหมล่ะ
หน้าไม่ค่อยเหมือนผู้ชายแหละ
อุ้ยเด็กช่างเต็มเลยเนี่ย
ไหนกูติไอแลนด์ไหนแก๊งไอแลนด์ไว้เหี้ย
ตีเอาเลยเอาเลยเลี้ยเลย
เหลือพ่อมึงโดนแบนดีสัตว์
มึงไปไหนแล้วน่ะ
เฮ้ย The Back เลิฟ
ถ่ายรูปปะน่ะถ่ายรูป
ไอ้ที่นี่ใครวะ
The Back เลิฟทำอะไร
ไปวอตรงไหน วอตรงไหน
เพื่อนมึงอยู่เด็กช่างนี่ตีไม่เอาอ่ะ
นี่เพื่อนกู
เหรอไอสัตว์กูถามว่าวอตรงไหน
โกดังเครื่องบินเออใครเนี่ยไอ้เหี้ยพ่อมึงอะตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยตะกล้องเนี่ยมาด่าพ่อกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิง
ใครนะใครนะ
ไอ้เหี้ยโม่งไอ้เหี้ยโม่งไอ้เหี้ยโม่งอะพ่อมึงสิตายไอ้สัตว์
ใส่สูตรดี
พ่อมึงดิตายไอ้เหี้ยสัตว์โอ้โหคนอย่างเยอะเลยเยอะแม่
สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูบอแก๊งนะครับไอ้พวกมโนนะครับ